แรกนี่มาพาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ ตอนเย็นคุณเดือนกำลังขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้หกโมงครึ่งครับ สิมาพากันพี่น้องมาเบิ่งครับสิใส่เบ็ดมื้อนี้ ใส่เบ็ดฝนตกเมื่อคืนนี่ตกหนักครับ มื้อนี้ก็เลย ลองใส่เบ็ดเบิ่ง ปลามันเป็นตะขึ้น จะกินเหยื่อดีบ่ ใส่เหยื่อใส่เดือนครับพี่น้องครับ หลังแรกครับ หลังแรกก็สิใส่นี่แหละครับพี่น้อง เนี่ยใส่เบ็ดก่อนนะครับเนี่ย ปล่อยเลยครับ พี่น้อง ดาวๆเลยพี่น้อง ที่ปลาดุกมักครับ เสียงนกตูมห้องพี่น้อง เสียงนกตูมห้องครับ เสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสียบเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วแล้วกลับไป เงื่อนก่อนครับเปิดไฟไป หนึ่งเขากัน เดี๋ยวค่อยลงมายาม ก็เริ่มมืดแล้วครับ เดือนกำลังขึ้นครับพี่น้อง เดือน พระจันทร์กำลังขึ้น เสียงเขียดห้องธรรมชาติครับ เสียงเขียดเสียงรีดติงเรไรห้องยามแมลงครับพี่น้อง ที่จริงมืดแล้วเด้ครับแต่ว่ากล่องมันแจ้งเลยสิ มืดจนอีเดือนออกหมดอะ เสียงเขียดจะหน้าห้องครับ ครับเดี๋ยวไป กันนอนครับ ดังไฟหนึ่งเขากันพี่น้อง เริ่มยามหลังแหลกครับพี่น้อง หลังแหลกอันนี้ยังกินบ่ เงี้ยมดครับ รุนแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว หลังนี้เห็นหลังนี้ตึกตึกอะ รุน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 พี่น้อง มันรุดหรือบ่ฮัน โอ้ยพี่น้อง ติดแล้วครับติดแล้วรุนแล้วรุนแล้ว โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกติดแล้วปลาดุกติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้ว เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ติดแล้วครับเอาแล้วต้องหลังแล้ว มาครับมานี่ เอา ปลาดุกครับปลาดุก ครับพี่น้องปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ติดแล้วครับปลาดุกหน้าครับ ปลดใส่กระสังครับพี่น้องวันนี้ ยังปักซะละ อย่าดิ้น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  ได้แล้วครับมานแล้วครับ ปลาดุกหนึ่งตัวครับพี่น้อง สิหักเงียงเลยพี่น้องจังอันตราย หักเงียงเลยครับ ส่วนที่ปักมือ อ้าวเรียบร้อยพี่น้อง เขาก็สั่งแล้ว หลังเหนียวแล้วพี่น้อง มีลุ้นครับมีลุ้นอยู่สาครับ ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้โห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  ปลายังวะ โอ้โหพี่น้อง โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ โอ้พี่น้องปลาคอปลาคอ คูณพี่น้อง ได้อีกแล้ว ช่อนช่อนช่อน ช่อนครับพี่น้องช่อน ได้การครับ สองนะครับ โอ้งามเลยพี่น้อง ไปสองแล้วครับไปสองแล้ว ใส่กระสังใส่กระสัง ตอนเช้าแล้วพี่น้อง มากู้เบ็ดครับ หลังจากมันขึ้นยามไปแล้วได้สองตัว รอบสองบ่ได้ตอนนี้ก็เลยมา กู้เบ็ดครับเก็บเบ็ด หลังแรก ว่างเปล่าครับ เก็บเบ็ดครับเก็บเบ็ด ตอนนี้ตีห้าใกล้ที่หกโมงแล้วครับพี่น้อง ที่ฟ้าก็ สลัวสลัวครับอากาศมื้อนี้แดดยังไม่ได้ออก เบิ่งครับ ติดจักตัวบ่เนาะเช้านี้ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง จะมีติดจักตัวบ่ หลังนี้ก็บ่มีหยัง